เมื่อวานทำเจดีย์เสียถึงดูสวยแต่ว่าปริ้นออกมาไม่ได้ ที่ปริ้นตั้งแต่ หกโมงยันเที่ยงคืนปริ้นไม่ได้เพราะโพลีกอนมันทับกัน ถ้าทำได้ต้อง อันนี้อย่าทำใหม่เลย ถ้า ทำให้วัตถุมัน เปลี่ยนไปก็เอ้ยจะปริ้นได้ต้อง ต้องดูที่ตรงเนี้ยดูที่โพลีกอนมัน ถ้าเกิดมีอีกวัตถุหนึ่งสมมุติอย่างนี้ เราให้อีกวัตถุหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ให้อีกวัตถุหนึ่งเพิ่มขึ้นมา อ๋อผมติดปาก วัตถุหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ห้ามให้มันทับกันมั่วตัวไม่งั้นเครื่องจะไม่พิมพ์ไม่ปริ้นให้มันทับกันอย่างเงี้ย มันทับกันมั่วโพลีกอน ค่าโพลีกอนค่าอะไรมัน ค่าความละเอียดมัน มันอ่านค่าไม่ได้มันทับกันมั่วต้องเรียงจัดเรียงให้มันสวยๆแบบ ดูทับกันไม่มั่วอย่างประมาณเนี้ยต่อกันประมาณนี้ เครื่องปริ้นถึงจะปริ้นออกมาได้ทับกันแบบไม่ทับกันมั่วอย่างเงี้ย ต่อกันก็ต่อให้มันดูแบบเป็น ที่ที่ที่เส้นมันไม่มั่วดูโพลีกอนเส้นมันไม่มั่วอะไรประมาณเนี้ยอย่างนี้ก็ดูไม่มั่วทับกันไม่มั่วแบบพยายามอย่าให้โพลีกอนมันทับกัน โอเคไหมครับ ไม่งั้นเครื่องมันอ่านไม่ได้เครื่องผมอาจจะถูกด้วยเครื่องคุณอาจจะแพงอาจจะอ่านได้ แต่ผมต้องเรียงโพลีกอนให้สวยๆให้ดูดีดูอ่านอ่านออกได้ง่ายไม่มั่ว โอเคเดี๋ยวมาดูฐานเจดีย์กันใหม่ครับ อันที่สอง <laughs> คงปริ้นออกมาได้ครับ กลับห้องแล้วไม่ออกไปไหน ขอบคุณพี่เกดนะ ไล่ผมไปหา ไม้บรรทัดด้วย เกดบอก ไอ้หาลูกค้าสั่งแล้วจะวัดงานให้เขายังไง ก็เลยต้องไปค้นหาไม้บรรทัดขอบคุณอาจารย์พัฒน์ที่ทิ้งไฟล์ไม้บรรทัดไว้ เลยได้ไม้บรรทัดเนี่ย ไม้บรรทัดมาวัด ใหญ่ เนี่ยไม้บรรทัดมาวัด มาวัดวัตถุ ขอบคุณอาจารย์พัฒน์แล้วขอบคุณพี่เกดที่โหลดให้อะ พี่เกดแล้วเพื่อนพี่เกดบอกไอ้หาไปหาไม้บรรทัดมาเลยเดี๋ยวลูกค้าสั่ง กำหนดขนาดให้เขาไม่ได้ ขอบคุณพี่เกดครับ เดี๋ยวมาดูเจดีวันนี้กัน อันเมื่อวานเสียแล้วปริ้นไม่ได้ทับกันมั่วตัวจัด ปริ้นวันนี้ปริ้นออกมาเต็มเลย มองเห็นไม่ได้เปิดไฟ พอแล้วครับ <laughs> ปริ้นออกมาเต็มเลยวันนี้ ผมทำพระอบเล็กๆใส่วัตถุมงคล รู้สึกทำเร็วขึ้นนะ ได้หลายชั้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะ วัตถุนี้บังอยู่ เอาไม่ใช่ละ Z S S โอ้โหหลายชั้นเลย จะทำชั้น มันจะทำมันละเอียดขึ้นอีก แล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูนะ <laughs> ต่อชั้นอยู่นะ เอามือสั่นนะจับโทรศัพท์แล้วมือสั่น <laughs> ได้หลายชั้นเลย เดี๋ยวคงได้เห็นทรงพระอบนะแต่ลายผมจะไม่เขียนไปเพราะเครื่องผมปริ้นไม่ถึง จะแกะหินปิดลายเอา เดี๋ยวคงได้ผลิตภัณฑ์หนึ่งไง <laughs> ช่วยพ่อหน่อยนะลูกทำผลิตภัณฑ์ออกมาเครื่องปริ้น สาม ดี โทษทีไม่อยู่บิ๊กซีถึงเย็น แบตหมด ทำงานต่อแล้วครับ มาผมจบชั้นเจดีย์แล้ว ฐานเจดีย์ ฐานพระอบ <laughs> พระอบบวกเจดีย์ เดี๋ยวมาทำ ยอดพระอบยอดเจดีย์กันนะ <laughs> มินิ <laughs> ทำเล่นๆเนี่ยจะ เลยเลยเถิดไปใหญ่นะ <laughs> เราอย่ามาดูกัน จบงานฐานล่างครับ <laughs> เดี๋ยวมาทำยอดพระอบกัน ที่ใส่ พระบรมสารีริกธาตุ ดูงานครับ ตอนนี้ผมออกแบบโครงสร้างพระอบเสร็จแล้วครับ ไม่มีลายเป็นแค่โครงสร้าง เดี๋ยวมาปริ้นงานกัน ชิ้นล่างพระอบชิ้นล่างแยกกันชิ้นบนแยกกัน สามารถเซฟเป็นคนละไฟล์ได้ ผมไม่ได้เอามารวมกันนะ ขอจบงานโครงสร้างพระอบมา แต่พระอบโครงสร้างนี้ ดูปลายสวยกว่า ผมเน้นยอดนะ เน้นยอดพระอบ ด้านบนแยกกันเหมือนเดิม ไม่ติดกันนะให้แยกกันแต่ให้อยู่ใกล้กัน <laughs> แยกได้คนละฝ่ายนะ มาเป็นกันดีกว่า จะได้ไหม อันนี้ ตอนนี้ผมทำการบ้านชิ้นที่สามแล้ว พี่เกดสั่งให้ ให้เจาะให้ตัดอันหนึ่ง อันนี้ก็ตัดแล้วเป็นรูตรงกลาง แล้วก็นูนอันหนึ่งเอาวงกลมมานูน อันนี้ชิ้นที่หนึ่ง